สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่สุดท้ายล่องใต้ไปที่จังหวัดพังงาครับ ช่วงนี้ที่พังงาผลไม้ดังๆของจังหวัดนั้นออกวางตลาดแล้วครับเกษตรจังหวัดพังงาก็เลยจัดงานของดีและผลไม้เมืองพังงา และพังงาชั่วโมงนี้ก็บอกว่าที่ดังเหลือเกินก็คือทุเรียนสาลิกา ดังแบบเดียวกับทุเรียนหลงลับแลหลินลับแลที่อุตรดิตถ์ยังไงอย่างนั้นทีเดียวครับ ดูผลทุเรียนสาลิกาสิครับลักษณะคล้ายๆกับทุเรียนก้านยาวแต่ลูกเล็กกว่าเขาบอกว่าต้นของสาลิกานั้นอายุ50 ปี100 ปีก็มีครับ และในงานนี้ไหนๆก็เป็นงานผลไม้ดังของเมืองพังงาแล้วก็จัดการแข่งขันซะเลยครับ รับประทานทุเรียนสาลิกา1ลูกแล้วก็มังคุด2 กิโลกรัม ใครหมดก่อนเสร็จก่อนเป็นผู้ชนะแต่มีเงื่อนไขว่าพอหมดแล้วต้องเรอใส่ไมโครโฟนด้วยครับดูนะครับการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วทุกคนออกสตาร์ทเหมือนกันและทำถูกต้องด้วยก็คือรับประทานทุเรียนสาลิกาก่อน สูตรการทานทุเรียนก็บอกเลยครับว่า ถ้าไม่ต้องการให้เรอเสียงดังให้ทานทุเรียนและตามด้วยมังคุด และดูครับใครเจอทุเรียนงอมก็เลอะหน่อย สุภาพสตรีท่านนี้ครับทานแล้วดูเหมือนว่าถ้าจะสู้ไม่ไหว บอกโฆษกช่วยหน่อยป้อนโฆษก โฆษกรับมุกครับ และผลปรากฏว่าหนุ่มร่างใหญ่คนนี้ครับหมดก่อนเพื่อนครับลุกขึ้นชูมือประกาศชัยชนะแล้ว โฆษกบอกว่าต้องเรอใส่ไมโครโฟนก่อนครับจึงจะชนะสมบูรณ์แบบ มาแล้วครับ เรอแล้วครับปรากฏว่าโฆษกบอกว่าไม่ดังให้เรอใหม่ แชมป์บอกว่าเรออีกทีได้เรื่องแน่เพราะว่าทุเรียนสาลิกามาถึงคอหอยแล้ว ถ้าให้เรอครั้งที่สองอาจจะมีมากกว่าเรอครับพบกันใหม่วันจันทร์ข่าวนอกลู่